กาสวัสดีกันบนควนมั่งนะครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่ตำบลคลองทรายขาวอำเภอกงหราจังหวัดพัทลุงครับ เพจชาป่าเมืองสตูลนะครับพามาเที่ยวต่างจังหวัดกันมั่ง พามาเที่ยวพัทลุงวะนี่คือควนนกเต้น มาพบสถานที่ที่คุณต้องชอบนั่งชิวๆบ่ายๆนะครับ แต่ว่านั่นในต่างขึ้นลำบากนัก ไปเลยต้นขึ้นนะครับ เพราะว่าข้ามาถึงควนนกเต้นนะครับต้องมีที่จอดรถจุดบริการที่จอดรถครับจอดรถไว้ข้างหลังนะครับต้องขึ้นด้วยรถโฟร์วิวด้วย เราต้องขึ้นรถโฟร์วิวไปนะครับ ด้วย ทางขึ้นฮาลือโหดโหดไปจนไป ก็ว่าในป่ามักจะมีช้างเบือกนะครับหน้าพบสักตัว <laughs> ไอ้ยักษ์วางอีถึงพี่น้องเออ โอ้ยเป่าไม้แก่ถึงแล้ว ขารถไปกลับคน60 บาทโคตรคุ้มเลยพี่น้อง ถึงแล้วถึงแล้ว มองเห็นวิวปัดลุงตั้งเมือง ถึงแล้วครับ เหลองผักแต่อยู่บนริมเก้าเลยครับ ทำก็ได้พลือนี่ ห้องผักอยู่ข้างบนนะครับตามผีก็ไปเลย ห้องพักยังระเบียงที่นั่งกินข้าวที่นั่งกินกาแฟเล่ธรรมชาติของเมืองพัทลุงครับ ที่จริงเลยนะครับผมแรงโผล่ๆก็ได้นะครับแต่ว่าแกล้งดัดเสียงนี่ <laughs> ห้องพักบายยังให้เหลือกลุย วันนี้เบือดผ้าขึ้นไปเลยข้างบนวะ โอ้ยังซาน้ำกันนู่ ลานนั่งชิวบายบายหลับลมวันเย็น คอยโลเล่บรรยากาศว่าคำลาว พ่อมือคำนะครับก็มีอาหารบริการกัน แล้วก็เริ่มกินมือคำครับ แล้วก็มาเล่บรรยากาศช่วงหัวคำมันยังไล่ควร ไล่ลีสดนะครับเลือกเอาเอง เพราะว่าลุงก็แคบเตือนนะครับมาเล่ปลาที่ติยบอยู่หลังเขาพร้อมกับใจหมอกที่เหมือนเก่ามือเอื้อมจับได้ปะนั่นนะ แค่แล้วแค่ขึ้นแหละ ตีอกแล้วพระอาทิตย์ยังมาตักแก่ที่เลย แต่ใส่หมอกแต่เหมือนกับจะไปมุมพันกันปะนั่นนะ แล้วพระอาทิตย์ก็ขึ้นมาแล้วครับ ขึ้นมาพร้อมกับสายหมอกที่ขาว สวย อึม เพราะไม่มาเล่ของจริงนะครับว่ามันสวยงามขนาดไหนนะครับ นี่คือควนนกเต้น ตำบลคลองทรายขาวอำเภอกงหราจังหวัดพัทลุงครับ นี่ก็ติเก็ตว่าเลยนะครับ แล้วก็มีคนเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ที่นี้นะครับยังไล่ควนนะครับให้เลือกไม่ว่าจะเป็นควนนกเต้นหรือว่าควนไหนๆก็แล้วแต่นะครับปูป้าทองและยังต่างเพนนะครับ พร้อมที่จะให้บริการทุกท่านครับ